พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือ สมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สปก.ศบค. ชี้แจงกรณีที่สังคมเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามต่อการฉีดวัคซีนแบบหมู่คณะของบริษัทเอกชนผ่านกระทรวงมหาดไทยว่า ศบค.กำหนดแนวทางการปฏิบัติสำหรับการรับวัคซีน สาม ช่องทาง ประกอบด้วยการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมการลงทะเบียนผ่านอสม.ฝ่ายปกครองและองค์กร และการลงทะเบียนแบบ on site ซึ่งรูปแบบการลงทะเบียนของเอกชนอยู่ในวิธีการที่สอง คือผ่านองค์กร ที่ผ่านมามีการเสนอจากหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน ผ่านทางกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง แต่ศบค ได้กำกับเงื่อนไขเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนไปด้วย เรียงลำดับจากกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้ากลุ่มอาชีพเสี่ยง กลุ่มที่มีโรคประจำตัว และผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไปตามลำดับความจำเป็นเร่งด่วน พร้อมย้ำการขอรับวัคซีนในรูปแบบของหน่วยงาน และกลุ่มองค์กรสามารถทำได้ เพื่อประโยชน์ในการฉีดวัคซีนแบบหมู่คณะตามความจำเป็น จึงขอให้ประชาชนอย่ามองว่าเป็นการใช้ผ่านช่องทางพิเศษ หรือใช้เส้นสายแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยในขั้นการปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็ต้องมาดูตามลำดับความเร่งด่วนที่ว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมันต้องต้องดูดูทั้งหมดต้องพิจารณาทั้งทั้งสองเรื่องในรูปแบบของการขอลงทะเบียนกับเมื่อจะฉีดจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งดูตามลำดับความเร่งด่วนที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
ส่วนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ พลเอกณัฐพลกล่าวว่าในการตรวจความพร้อมขั้นสุดท้าย ซึ่งนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ลงพื้นที่ติดตามความพร้อมจังหวัดภูเก็ตในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ จะมีตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งศบคลงไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน